สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับยอดวิวคนที่ตะมุตะมิอะค่ะ เราไม่ใช่ผู้รู้นะคะ แต่คือจากส่วนตัวนะคะ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเราสังเกตนะคะ จากหลายๆ หลายคลิปอะค่ะ เหมือนแบบการที่เราไปคอมเมนต์ใครอะคอมเมนต์คำเดิมๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อยู่แบบเนี้ย AI เขาก็จะมองว่าเราเป็นสแปมนะคะ คือการคอมเมนต์เพื่อนๆน่ะ เราต้องแหวกแหวกหลายๆแนว หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการทำคลิปของเรา เราทำคลิปซ้ำซากจำเจใช่ไหมคะ AI เขาก็จะไม่นำส่ง เราต้องทำแบบหลาย ๆ แนว หรือถ้าเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะเพื่อนๆ เราก็ไปดูคลิปของคนดัง ว่าเขาทำแบบไหนยอดวิวถึงปัง เขาเรียกว่าเกาะกระแสคนดังนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามเขาบ้างทำวิธีแบบเขาเปลี่ยนแนวเปลี่ยนคอนเทนต์เผื่อยอดวิวจะปังขึ้นมาบ้างทำแนวเดิมๆก็ยอดวิวตะมุตะมิอย่างนั้นแหละค่ะ ช่วงเนี้ยเขาต้องเกาะกระแสคนดังกันนะคะ คือจากประสบการณ์นะคะ แต่ไม่ใช่ผู้รู้ผู้อะไรนะคะ คืออยากแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆ อยากให้มียอดวิวสูงขึ้น อยากให้มียอดวิวปังๆนะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คำแนะนำดีๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ